สบายดีพี่ป้านาอา สวัสดี FC ทุกท่านเด้อจ้ะเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ทางเมืองไทยเมืองลาวเด้อพี่น้องแล้วก็ต่างประเทศ วันนี้สิเดินทาง แล้วก็ผู้บ่าวเฒ่าไปใส่แหละพี่น้องลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
ฝนตกแย่ๆ
คนกันแยะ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  ลุ้นหนทางนำกันพี่น้อง ก็ผ่านมาในแห่งเต็กกว่านี้พี่น้องเอ้ย เอาออกมาวิทย์หมู่บ้านสองหมู่บ้านจังได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย ฝนสิแห้งบ่จ้ะเอ้ย พาลงเด้อเอ้ยพาแหว่เด้อ ทางมันฝนตกลิ้นเนาะพี่น้องมันลื่นลื่น
เอา ครับพาเพิ่มมันจะกินแก้ว
ลื่นอัน ลื่นแหลดๆขี้ดินดาก ลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยสิไปฮอดไสมื้อนี้ เฮาคือสิบ่ได้ไปดอกทางที่รถเฮาคาบางหันกับลูกชายนะพี่น้องเอ้ย หลาบ <laughs>
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ลูกชายบ่ได้เข้าโรงเรียนเบิ่งงัวถาพ่อ เลยได้พาเจ้เพิ่นมาพี่น้องเอ้ย ฝนตกก็แข่งน้ำแกงก็ลอยไปเรื่อยๆ
เขาปวดแขนพี่น้องปกติกับ บ่ค่อยใส่เพิ่นไปได้ดอกปวดแขนแล้วก็เลยให้เพิ่นมาขับรถให้ ยังปวดแขนอยู่พี่น้องเอ้ย นอนก็ บ่ค่อยอยากหลับมันปวด อ้อๆๆๆ สองเฒ่าน่ะ อะไรฝนคือแฮงมาแฮงมาได้เนี่ย ปานนี้เขาก็จ้างเกี่ยวข้าวเซยเนาะ ฝนได้ยินพี่น้องว่าวันที่ 24 25พุ่นได้พี่น้องเอ้ยไปทักเขาเจ้าพี่ตี้เฮ้ย
เอาแล้วมันบ่ยาก
หมอน่ะลงมาน่ะ ปะทะกันโยโย่หน่ะๆ
เออ
บ่มีหลีอีก
นี่แหละมันจังเสียว มันจัง
ป้าที่โทษพี่น้องเอ้ย ให้กลัวเดือนนั้น อันเดือนยังเฮ้ยเดือน8เดือน9เฮ้ย กลัวอีกได้ มันทางนะ
ฝนตกลิ้น มืดนิดนึงก็แม่นตกโลดยามช่วงนี้นะ
มันหมื่นแหละๆๆนี่พี่น้องเอ้ย
บ่คือช่วงเงินสีดำหน้านะ
ถ้ารถจักรบ่มีห้อยนะพอแห้ง
ท้องก็บ่ตก
เหมือนแกล้งกันชัดๆเลย
นี่แบบนี้แหละเข่าเฮาตัวมันนั่น
แม่นบ่เว้ย ซ้ำนี่แหละ
มันสิซ้ำยังห้องตัว
ยังบ่ซ้ำบ่ ตาย
มันห้องก็ออกบ่ทันกบ
เอ้ยยามได้สิได้เกี่ยวบาด10กว่าไร่บ่ ฮอดบ่ แต่แบบนี้ก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยหนทางนะแต่มันระยะสั้นน้อยๆเดียวเดียวพี่น้องเอ้ยหนทางแบบนี้นะ ก็หันก็โอ้ยบ่อยากเว้า ฟ้าถึงผ้านะดำมาอีกเลย ลืมถือเสื้อกันฝนมา จกออกตั้งแต่บ่รถพี่น้องเอ้ยเสื้อกันฝนนะ
บ่ได้เอาอีเฒ่าคู่ใจมา
อิหยังอีเฒ่า
รถเลย
เออเอาอีเฒ่ามามันก็คันมีหม่องคามันก็อันตรายได้ บ่มีหม่องคาใครอยู่อีเฒ่าก็ได้ เอ้าเฮ้ยเจ้าสิไปทางใดนะ มันบ่ล่มบ่ บ่เลิกบ่น่ะ โอ้ย มันยามฝนผัดขี้ตม เปื้อน ลาดลื่นล้ม มันยามแล้งผัด มีแต่คุ้มกับขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย ห่วยการขี่ตำลังหมู่กับขี่ตำลังวิโก้เนี่ยอยากบอกว่าซาลาไมแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ตากับแขว <laughs> ผมเนี่ยห่วยปั้นย้อมสีแล้วแดงจึงคือ ขนตาก็แดงพี่น้องเอ้ย มืดอะลิ ตกลงมืดยังไง หนาวเด้พี่น้อง
หัวล่มออกแล้วเนาะครับยังฝนยังตกอยู่
หนักอยู่เฮ้ย ฮะ
มันนัก
หนักข่อยนี่หนักอยู่บ่
ผมนักนะถามรถผมนะ
บอกเออ เออถามรถอ้าวพอมึง รถวิโก้ไปบ่ได้ละบาดนี้ ชิมันแทะลงหลุมพี่
ให้ไปนั่นได้บ่
มันสิไป <laughs> พี่น้อง <laughs>
เราก็บ่อยากกล้าลงยังไม่พอ
พี่น้อง ตาเสียได้
บืนอย่างเงี้ย
ญาติได้พระเจ้าก็เฮ้ย เออลงมาส่องหน้าส่องหลัง กระบืนไปโลดก็เนาะโหลดเปล่าๆ แบบพังแว่งแห้งเลยนะ
ก็
ไปบ่ได้กระจอดได้เขาสิลงนี่ ลื่นแล้วลื่นแล้ว ห้าวน่ะเกาะพี่น้องเกาะวันปิงตอนนี้ เฮ้ยตามหลังเขาอีกเลย พี่โก้นะ มันนำหลังเขามามันบ่กล้าลงน้องใหญ่ๆเท่า
ซึ่ง
เออผูกมันเข่าในป่า ตอนนี้ก็เจ้าอีเถาขู่ใจมาเฮ้ย
ล่างที่
น้ำแดงๆซะ มื้อนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปธุระหยังเราลุ้นนำกันพี่น้อง
อุ๊บไปก่อน
ไปหลีกให้เขาเจ้านะเขาเจ้ามาเลยนี่มันจะเหยียบขี้ต้มใส่นี่
เขาจะไปก่อน
อย่า ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้ยลอยแค้นได้บุถือกล่องก็ได้
แสนหัก
1 ชั่วโมงผ่านไปยังไม่ถึงไหนเลยค่ะท่านผู้ชม อากะเคิง พี่น้องเอ้ย
คอยไปนะ
บ่คอยไปก็ลงแท้แหละ
จักมือแล้วมันตกมันน่ะ ที่แล้ว
สี่หาอกมือแล้ว
ยังสิมา
จักมันสิตกของมือใด
โอ้
สิตก
สิมาไผก็จะกินข้าว
เน่า อุตส่าห์บอกว่าจะไม่มาอีกแล้วทางนี้ แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทางไหนก็คือกันพี่น้องเอ๋ย อ้าย ทางลงมาทางหลัดทางบลัดแห้งติ๊กพี่น้องบอน
ทางเมื่อทั้งหมดเด้อ
เป็นขี้ดินดากพี่น้อง
เห็นบ่ รถ
เอา
เที่ยวบ่ได้บ่ทางนั้นน่ะ
ทางใดมันก็คือกันเบิ่นนั่นแหล้ว ก็สิเมื่อทางนั้นแหล้ว โอ้ยเสียวเด้ มึนตีนมึนมือมึนด่างเด้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยลงพี่ลงพี่ พี่พี่พี่ มามาสิลงซะอะไป ไปโลดนี่กูไปน้ำได้แนวไหน โอ้ เจ็บแอว นั่งรถก็ได้ ลัดป่าลัดดง โอ้ย สิไปมันวิดกะบ่ ผู้ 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 คือตีนรถอ่อนบ่ ไป คันดินแจบๆ แล้วก็โอเคอยู่พี่น้อง แต่ว่าคันดินดากแล้วก็ยากไปนะ คันดินคือแนวนี้นะ มันแจบก็โอเค มีขุมมีน้ำก็ได้ ต้องล้างแม่ตีนนะ บุญนะในขนองเพิ่นน่ะ ขี้ดินโอกๆ อยู่ ให้ไปล้างต่อหน้าเพิ่นก็ได้ ยังสิบืนอยู่อีกอยู่ดอก ยังบ่ได้วิดพี่น้องเอ้ย หากะใกล้เขาเลยแหละ รถของคาพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งหนทางซอยกันแน่ เออ ไปโลด ได้ข่อยย่างนำหลัง นี่พี่น้อง ลัดไปอันบ่อนเก่าพี่น้อง บ่อนที่รถเฮาคากับลูกชายในคลิป ลัดไปแต่ว่ามันสิบ่เปื้อนแฮงเนาะ ไม่ได้เศร้านะ ท่านผู้ชม มีคนสิตามหลังเฮาบ่ หึ มาพี้เด้อ มาพี้เด้อ เป็นนะเขาเจ้าพี่น้องบ่ได้ยินดอกคือ <laughs> เขาก็ไผ่ซะ มา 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 จอด จอด สิยู้ เฮ้ย มันสิลงน้ำ พี่น้องเอ้ย โพดโพ พี่ พี่ ไปหั้นบ่ได้ดอก โอเคไหม น้องเขาเจ้าเลิกอีหลีเนาะ ใหญ่อีหลี พี่น้องเอ้ย โพดโพหนทาง ยายอันนั้นไปวิทย์เสยพี่น้อง ตามหลังเฮามา ยายอันนั้นกับอีตาอะนะ โอ้ย คือมีเวียนหัวแท้บัดนี้ อ้าว หลักป้ายมาโลกมาเซ็ง โอ้ย เมื่อย สุดท้ายรถเข้าอู่พี่น้อง รอดเข้ามาฮอดทางดำเสย รถคุมกง เพราะว่ามันรั่วเอ้ย พี่น้อง เจ้าผัดผ้าข่อยมาแหว่หยังอันนี้นะ หึ บ่ พี่น้อง รอลุ้นนำกันพี่น้อง วันเกิดใครคะ
สบายดีเด้อพี่น้อง อยากเขาเจ้า
พี่น้อง ติดผู้บ่าวเฒ่าฮะ แต่อยากหัว อื้อหือ เข้ามาเลยเฮ้ย เขา มึงดูขี้ตม ไปล้าง ไปล้าง เท่าไรอันนี้
100,000 อันนี้ 50 ถ้าเครื่อง 60
100,000 เบิ่ง เบิ่ง โอ้ สิเอาเมือได้บ่เนาะ ว่าจะได้จักเครื่องจักหยังนำอีกเนาะ ตัวนี้ 100,000 บ่
โดย
ตัวใดก็ 50
แม่นบ่ได้เหมือนกัน ตามราคาเลยค่ะ
เอาตัวนี้
สีเหลืองเนาะ
โดยแล้วก็
เป็นสีหยังเนาะ
ดีแท็ก
ดีแท็ก
น้องดีแท็ก 14 ปี เด้อพี่น้อง สิเอาอีก ของเซอร์ไพรส์วันเกิดได้จังหวะกันว่าของผู้ใดแน่เนาะพี่น้อง มีของผู้ใหญ่ใจดีคนไหนบ้าง เฮ้ย มาเลือกดู เอาอีกอันหนึ่งบ่ เอาสองอันเนาะ เพราะว่า จ้า เอาสองค่ะ
เอ๊ะ คือกันเนาะ
แม่น ดีแท็ก อายุ 10 มีอายุนำบ่นี่ มีป้ายต่างหากบ่
เลข 10 หมด เลขหนึ่ง
บ่เขียนอยู่เฮือนนะ
บ่เป็นหยัง
เปิดโลด
เทียนกับอันน่ะเพิ่นแถมเนาะ ถ้วยจานมีบ่
ชุดหนึ่ง 10,000 กีบ
พุ่นน่ะ <laughs> พี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนที่เคยซัพพอร์ต ที่เคยเบิ่งแยงครอบครัวเฮาตลอดมาเนาะ
ครอบครัวของผู้ข้าเนาะ
สบายดี ลุยขี้ตมมาเกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ย ปะ เข้าไปตลาดพี่น้อง ซื้อแนวกินแล้วก็ทำธุระเนาะพี่น้อง จักหน่อยจั่งออกมาแวะเอาเค้กพี่น้องเอ้ย สบายดี มาพ้อกันอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเด้อ